สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับสู่รายการ แหม่มบ๊อบ Let's go
แหม่มบ๊อบ Let's go อันนี้แหม่มบ๊อบ Let's go
ฮะฮะฮะ
on YouTube only เราไม่ได้ขึ้นช่องหมดแล้ว
ใช่ค่ะ
แต่เรายังเที่ยวเหมือนเดิม
และเรายัง on ใน YouTube ทริปแรกที่ป๋าพาไปคือ
ฮานอยเวียดนาม
การไปครั้งนี้นะคะ เราจัดกระเป๋าแพ็คกระเป๋าแค่คนละใบเท่านั้นเอง เพราะว่าเราไปแค่3 คืน กระเป๋ายี่ห้อคือ
เอโกแหละ
Ecolab ใช่
เอโกแลก
Ecolab
เอโกแลกซื้อสีแดง
ใช่ แดงแป๊ดเลยคุณผู้ชมค่ะ เราบินโดยสายการบินไทยรักคุณเท่าฟ้า อาหารอร่อยสบาย
สบาย
ชั่วโมงกว่าๆเท่านั้นเองใช่
เพราะว่ามันไม่ไกลมากเลยอ่ะ
ใช่
ไม่ต้องขอวีซ่าอะไรแบบนี้ด้วย
ไม่ต้องขอวีซ่า ความประทับใจแรกพอไปถึงสนามบินปุ๊บ คนเวียดนามน่ารักมากคุณผู้ชม ไม่ว่าจะเป็นรับพ่อรับแม่รับพี่รับน้องเขาจะมีช่อดอกไม้มารับพอมาถึงเนี่ยช่อดอกไม้มารอเลย เพราะฉะนั้นพี่ชายเราพี่กฤษนะคะ ไปรับถึงสนามบิน นางก็มีช่อดอกไม้ไปรับด้วย มีร้านขายดอกไม้เป็นช่อๆอยู่หน้า
ทุกคนถือเลย
ใช่ เป็นธรรมเนียม
สินเจ้า
แรกเราต้องไปกินก่อน
เราบอกพี่ชายเราคุณกฤษเราบอกเราต้องกินเหมือนเวียดนามแท้ๆเลย รสชาติเขาจะออกหวานหน่อย
หวานกับเค็ม
หวานกับเค็มเป็นความจริงความเค็มของเขาเขาใช้พวกกุ้งบะหมึกแห้งอ่ะที่จะทำน้ำซุปเขา
น้ำนัว
ผมเอาแห้งแอบซดน้ำแม่เอาเป็นน้ำ
อร่อย คือการไปกินบะหมี่ข้างถนน มันยากมากที่จะหาห้องน้ำเข้าป๋าสึกปวดขี้ปวดขี้หูย
วันนั้นเลยเหรอ
ก็วันนั้นเลย
เพราะว่าไฟเรา 7:30
ผมจัดเต็ม
เราถึงแต่ตี 4 ตี 5ไปการบินไทยเขาบอกคุณว่าพี่มีร้านใหม่ที่เพิ่งเปิดไม่ถึงเดือนร้านเปิดใหม่อ่ะกูกินทุกอย่างกูกินทุกอย่าง
โอ้ เราก็ไป ในการบินไทยในเล้านะคะ จะกินอะไรก็ได้ แต่ห้ามพลาดครัวซองใช่ไหมป๋า
กินทุกอย่างกินกาแฟขึ้นเครื่องโอ้ทีนี้กู
ปวดท้อง
ลงจากเครื่อง
อั้นไว้ไปจนถึงร้านก๋วยเตี๋ยว
ร้านถึงร้านก๋วยเตี๋ยว
ร้านบะหมี่
โชคดีเราเจอห้องน้ำโชคดีเราเจอห้องน้ำให้
รอดตัวไปไอ้อ้วน
รอตัว
ไม่งั้นโอ้โห
เช็ดเลยอ่ะ
ออกมากินบะหมี่อย่างมีความสุข
เช็ดเลย
นี่
นี่ส้มโอ
เรากำลังตอนนี้เราจะเที่ยวในเมืองที่ไม่สามารถจอดรถได้
ถ้าแบบจะเดินนะเดินได้นะมัน
ต้องใช้3 วัน
อีกอาทิตย์หนึ่งยังไม่เสร็จเลย จะหลงด้วยก็จะหลง
ใช่เพราะว่ามันเหมือนกันหมดเลยอ่ะ
ใช่คือจริงๆเนี่ยคือจริงๆเมืองมันเป็น center นะเมืองมันเป็นคือตรงกลางกระหย่อมหนึ่งนะทุกถนนมันเชื่อมต่อกันไปหมดวิธีการถ้าเราอยากมาเพื่อจะได้เห็นทุกอย่างก็ ให้คำแนะนำว่าให้ใช้รถบริการรถแบบนี้
แบบนี้เลย
เพื่อเราตระเวนทั้งหมด36สายก่อน
ครบแล้วความคลาสสิกคือทุกที่จะนั่งกิน
ริมถนน
ตรงหน้าร้านริมถนนแล้วหันหน้าออกข้างนอกมันได้อารมณ์เนอะได้อารมณ์ กาแฟ
ใช่
ร้านกาแฟนะทุกซอยทุกตรอกทุกตรอกอีกที่หนึ่งที่ทุกคนต้องไปนอกจากร้านอาหารของเวียดนามแล้วกาแฟเยอะมาก คือห้องเว้นห้องเลยก็เป็นคาเฟ่ห้องเว้นห้อง
เพราะว่าเป็นธรรมเนียมของฝรั่งเศสที่ค้างไว้ในประเทศเวียดนาม
เรานัดช่างตัดเสื้อตัดชุดเอาใหญ่อะคือถ้าจะไปซื้อในตลาดก็ได้มันเป็นชุดละ100 กว่าบาทเองแต่เราไม่เราไปซื้อผ้าเฉยๆเสร็จแล้วเราให้ช่างอายุ 80เป็นผู้หญิงชาวเวียดนามที่ไม่ได้ใส่แว่นเลยแล้วมือเย็บจักรก็คือจักรเหมือนสมัยแม่เราเลย
ต้องบอกไม่ใช้แว่นตาแกบอกว่าแกทำนานมาก4ชั่วชีวิตคนที่แกตัดแล้วแบบว่าแกลูกแกที่ตัดอะ
เราไม่ได้ไปที่ร้านนะคะเรานัดคุณยายช่างตัดเสื้อมาวัดตัวเราที่ร้านกาแฟมานี่เราต้องได้ใส่ชุดอ่าวหญ่
ทุกวันเลย
ทุกวันเรามา4 วันแต่เราจะใส่7ชุดใส่7ชุด
คิดว่าใครหิ้วอ่ะหิ้วชุดอ่ะ
ป๋าสิ
เช็ดเลย3 วัน ป้ายายนั้นไม่ได้นอนเลยขอโทษอีกทีหนึ่งนะขอโทษอีกทีหนึ่งนะ ขอโทษเขาเลยไม่ได้นอนเหมือนอยู่เป็น2 อาทิตย์เลยคนคิดว่าเช็ดเลย
อีกหนึ่งที่ที่เราจะต้องเริ่มชีวิตเราคนนี้คือร้านอาหาร หวนอัดงอนก็คือร้านอาหารอร่อยเขาบอกถ้ามาค่ำกว่านี้เนี่ยคิวยาวนะคะกินไม่ได้แล้วก็ไม่ให้จองด้วยถ้าจะรอก็รอถ้าจะรอก็รอ
เราตั้งโจทย์ไว้ทุกมื้อในเวียดนามก็ต้องเป็นอาหารเวียดนามก็เราวนอยู่ตรงนี้แหละวนเฝอไก่ย่างขนมเบื้อง
อาหารเวียดนามเราเจอหมดเราเจอหมดทุกชนิดยกเว้นอะไรรู้ไหม
แหนมเนือง
ใช่
ไม่มีแหนมเนือง
ไม่มีแหนมเนืองในเวียดนาม
แหนมเนืองเป็นของไทยอ่ะ
ใช่เรางงมากเลยจริงๆอ่ะแหนมเนืองคือร้านแดงแหนมเนืองเป็นคนคิดเมนูนี้เพื่อที่จะเอามาเสิร์ฟเราในร้านแต่ที่เวียดนามไม่มี
วันที่สองเราต้องตื่นแต่ตี 5แล้วก็บอกอ้าว
ทำไม
ทำไมต้องตื่นแต่เรามาเที่ยวทำไมเราต้องตื่นแต่ตี 5 7 โมงเช้าเพราะว่าเราก็จะไปที่มอสเลียมโฮชีมินห์
ก็เราต้องไปเข้าแถว
ถ้าอยู่มาตอนเที่ยงหรือ 11 โมงบ่ายโมง แถวจะยาว
วันแรกพี่ bobby เห็นพี่หนูแหม่มใส่ชุดอ่าวหญ่สีชมพู
อึ้งไหมอึ้งไหม
แอมเอ้ยเลย สวยเลย
สวยไหม
ตอนเข้าที่มอสเลียมของโฮจิมินห์นะไม่มีใครใส่เอาใหญ่เลย เด็กนักศึกษาเป็นรถคัน10 10 20 คันนะ
มองเราคนเดียว
คุณแบมใส่ชุดธรรมชาติของเวียดนามวันนี้
ใช่ค่ะ วันนี้เราจะมา museum กันค่ะ
เขาเรียกว่ามอสเลียมของโฮจิมินห์แมมรู้สึกยังไงตอนเข้าไปข้างในเล่าให้
คุณผู้ชมมันเป็นระเบียบนะ ที่นี่เขาก็ค่อนข้างที่จะซีเรียสนิดนึงเขาบอกให้เราสองแถวก็ต้องสองแถวเขาให้เรากี่คนก็ต้องกี่คนเข้าใจไหมคะ ต้องทำตามระเบียบลุงโฮจิมินห์เป็นใคร
เขาเป็นคนสำคัญในประเทศเวียดนาม
ถ้าจะพูดถึงคุณผู้ชมคะเปรียบเหมือนคล้ายๆ ถ้าเขาจะบอกว่าเป็น king ของเขาก็ได้นะ เขารักแบบนั้นเลย
ครับ
ท่านคือหัวใจของชาวเวียดนามคุณผู้ชมคะในอีกส่วนหนึ่งตรงนี้จะต้องซื้อตั๋วนะ ตั๋วใบหนึ่งราคา
สี่ 50,000
40,000 ดอง
40,000 ดอง
40,000 ดอง 40,000 ดอง เหมือนเมืองไทยเป๊ะเลย ถ้าเป็นชาวเวียดนามก็ไม่ต้องเสียตังค์อันนี้เป็นนักท่องเที่ยวต่างชาติก็เสียตังค์ให้เขาหน่อย ก็คือค่าบำรุงรักษาดูแล ต้นไม้ใหญ่ยังเก็บไว้อยู่เลยอ่ะ
เมื่อกี้นี่ตอนเดินข้ามมาเขาบอกอ้าวเสียตังค์ทำไม เพราะว่าเป็นคนเวียดนามไม่ใช่เพราะว่าใส่เอาใหญ่ใส่ธงชาติเราบอกไม่ได้
เราเป็นนักท่องเที่ยวใช่
ตอนเราเข้าในโฮจิมินห์มอสเลียมเป็นครั้งแรกที่เราเจอความเข้ม
ของทหาร
ของทหารด้วย ทุกอย่างต้องเป็นระเบียบ ตอนผมเข้ามอสเลียม อันนี้แถวเขาให้เรียกสองแถวใช่ไหม
เขาให้เดินทีละคู่
เราโอเค เราเป็นนักท่องเที่ยว เราเดินแบบนี้ เราเดินข้างนอกแบบนี้ เอ๊ะลาลาแบบนี้
ป๋าเดินย้วยไงป๋าเดิน
เอ๊ะลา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  มีแบบนี้มาด้วย เอ้า
ตีแรงมากเลยอ่ะ
ตำรวจตีผมให้เข้าแถว ให้เข้าแถวนะเขาทำหน้าบึ้งมึงแบบนี้ ไอ้เขาชี้ให้ตากล้องด้วยตีเขาเข้าแถวด้วย ถ้าผมรู้เขาจะตีแม่ลองตีมันลองตีผมนะ ผมจะจับแบบนี้ผมจะจับแบบนี้
ไม่มีไม่ได้ การไปครั้งนี้คือกินเป็นเรื่องใหญ่ทุกคนก็จะบอกว่าอยากกินอะไรป๋าอยากกิน แซนด์วิชเวียดนามมาก
บะหมี่บะหมี่
นี่พูดใหม่สิ
บะหมี่
พี่กฤษผู้นำเที่ยวของเราก็ได้ยินเช่นนั้นก็พาป๋าไปกินบะหมี่2 วัน เพราะว่าป๋าบอกป๋าจะกิน
บะหมี่
บะหมี่ คนฟังก็เข้าใจว่าเป็นบะหมี่2 วันนะยังมีมื้อปีกย่อยอีกพาไปกินบะหมี่ทั้ง2 วันไอ้นี่กลับมาที่ห้องฉุนมากเลยแบมทำไมแบบผมไม่กินนะทำไมต้องไปกินบะหมี่อ่ะเขาบอกก็เธอบอกเขาว่าไงผมจะกินบะหมี่จริงๆ bobby อยากกินแซนด์วิชเวียดนามซึ่งชื่อเวียดนามมันชื่อ
บันหมี่
หมี่
คนอื่นไม่เข้าใจเลย
พูดให้คนอื่นไม่มีใครเข้าใจเลยสุดท้ายป๋าบอกแหม่มวันนี้เดี๋ยวผมจะเดินไปเที่ยวกับตากล้องนะกับตั๊กเองเดี๋ยวผมจะงั้นป๋าไปละกันเดี๋ยวฉันจะขึ้นซึ่งมันเดินหากันได้ วันที่2อ่ะฉันก็ขึ้นนอนป๋าก็ไป ถึงจะได้กินหมายถึงบันหมี่
ปาเต๊ะ เห็นไหมแหม่ม มาแอบ หนีเมียมาหาของกินที่มันอร่อย กินละ ขนมปังมันสดมากเลยมันนุ่มกรอบนอกนุ่มในเขาใส่เครื่องพอดีเลยมีน้ำมันมะกอกมันออกเปรี้ยวนิดๆของมันครบ เดี๋ยวเรากินขนมปาเต๊ะ
โอ้โห ต้องเรียกได้ว่าป่า bobby นี่ฟินสุดๆไปเลยจ้ากับอาหารมื้อนี้แต่ความสนุกในแหม่มบ๊อบ Let's go in เวียดนามยังไม่จบค่ะคุณผู้ชมติดตามกันต่อได้ใน EP หน้าสำหรับวันนี้ขอขอบคุณการบินไทยรักคุณเท่าฟ้าที่พาเรามาเที่ยวได้อย่างปลอดภัยขอบคุณกระเป๋าเดินทางแอคโคแลกที่ขนสัมภาระของเราได้อย่างจุใจแล้วเจอกันใหม่ EP หน้านะจ๊ะ